โอเคค่ะทุกคน ครูยะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ นี่ เดี๋ยวพามาเลย มะนาวคาเวียร์ทุกคนนะว่ามันอยู่พันเพลอ นี่เป็นลูกมันนะ ลูกมะนาวคาเวียร์เนี่ย อ่าเดี๋ยวนี่ทุกคน นี่คือความ <laughs> ครูยังไม่รู้ว่าเทอื่นจะยาวว่านี้จะใหญ่ว่านี้ไหมนะแต่ต้นเท อ่าต้นผู้ใหญ่แดงทุกคนเนี้ยประมาณนี้เลย ช่องคอนิ้วนะคะช่องคอนิ้วความกว้างความใหญ่ก็ประมาณนี้แหละเออเนี่ย เดี๋ยวให้เล่นนะพอเราผ้าปุ๊บมันจะ เม็ดข้างในมันเป็นพันเผือ ซึ่งพอผ้าปุ๊บมันจะ ถลักออกมาทุกคนนี่ทุกคนเล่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  เห็นไหมเห็นไหมนั่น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  แล้วไม่ได้บีบอะไรเลยนะมันออกมาเองนะ อืม มันเหมือนกับว่า มันเหลนออกกันมา เออถึงกับพอกูว่าโน <laughs> นี่เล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 ่ทุกคน อืม มันเป็นเม็ดเล็กๆพันนี้นะเนี่ยข้างใน อะไรอีจิ้มมาเล่นี่ คนผงนัดเจ้าอ่ะ เจ้านี่ทุกคน มันจมแต่ฟังเสียง อาย อืม มันจมนัด อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเขาได้เรียกว่า มะนาวคาเวียร์นะทุกคนนะเพราะว่า เม็ดมันเป็นแหลกๆกลมๆนี่ เหมือนมะนาวคาเวียร์เลยเอ้ยต้องบางปานนี้เลยนะ อืม เป็นเม็ดเล็กๆเหมือนไข่ปลาคาเวียร์ทุกคน เนี่ย
ตอนนี้เลยก็ราคาเวีย
ว้าวไปนี่ <laughs> ไข่ปลาคาเวียร์ อืม เอามันซ้ำจริง โอ้ย อ่ะ ชิมเลยเหรอที่บังอ๋อเดี๋ยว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 กลองไปตั้งบังก่อนเดี๋ยวใจ
ไม่ต้องงั้นมา
นั้น
ไม่ต้องงั้นมา
นั้น เดี๋ยวก็เอาไอ้ไอ้ซ้ำเลยเออก็ไม่ซ้ำเลยนะ
ต้มเลยหรอ วัดมั้
แล้วถ้าใครไม่เชื่อว่าหวานวัดส้มใครอยากรู้ว่าหวานวัดส้มก็ต้องมาชิมเลย หวานด้วยบัง
อืม
อือหือ สุดทุกคน เนี่ยเสียงดัง แกบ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 เลย นะทุกคนนะ ประมาณนี้นะ มะนาวคาเวียร์หรือมะนาวแม่มด เดี๋ยวครูย๊ะลงผ้าหน่วยนี้เลยนะ ซึ่งแต่ละทุกคนนะ เม็ดเอ่อสารจะเป็นข้างในเนี่ยมันจะทะลักเข้ามา มันจะทะลักออกมา ทุกคน มันจะทะลักออกมาเลยแต่นั้น ไม่ได้ไปทำอะไรมันเลยนะมันทะลักออกมาเองอะไรเลยเลยมันยังขยับอยู่เลยนะฮะ มันยังขยับอยู่ทุกคน อืม เดี๋ยวนะนู่น มันจะออกมาพนันเลย อืมมันไม่ทุกคนนะ มันประมาณนี้นะมะนาวคาเวียร์ อืมซึ่งมันก็จะ ยังออกมาอยู่เลยนะ อืมอืมอืมอันนี้เลยมันจะดันออกกันมา มันจะดันออกมาดันออกมา เดี๋ยวให้เลยนะ นี่ มันจะเป็นเม็ดเล็กๆอย่างนี้ทุกคน เนี่ย อืมเป็นเม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆนะ ซึ่งพอเคี้ยวมันก็จะกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับ เปรี้ยวนะรสชาติมันเปรี้ยวๆกลมๆนะสารมันจะออกกลมๆทุกคนมันไม่เหมือนกับมะนาวบ้านทั่วๆไปนะมะนาวบ้านทั่วๆไปสารมันจะเป็นแบบบอกมันหยดน้ำเลยพันเนี่ยแต่นี่มันจะออกกลมๆแล้วก็เปรี้ยว เปรี้ยวมากเลย อืม สุดๆทุกคน